ตรุษจีนนะครับหลายคนก็รอที่จะดูเทศกาลแล้วก็ช่วงเวลาในการเชิดสิงโตนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนนั้นชื่นชอบ
สมัยก่อนนะเวลาตอนเด็กๆนะคะก็จะอยู่ในแถบ
ตุงแช่
<laughs> ในละแวกสำเพ็งไง
เป็นคงจริงเหรอ
ใช่แล้ว <laughs> แต่ว่าเราเวลาเราเห็นสิงโตคุณพิรักษ์เราจะรู้สึกกลัว
เด็กๆนะจะกลัวสิงโตมาสิงโตมา
เด็กๆกลัว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลาถ้าสิงโตไปบ้านไหนเนี่ยถือว่าบ้านนั้นนี่เฮงเฮงเฮงนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในบรูไนไม่ได้นะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้บรูไนได้มีการออกกฎต่างๆห้ามศาสนาอื่นๆทำกิจกรรมแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะมีการออกกฎเกี่ยวกับการเชิดสิงโตในช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
บรูไนเป็นประเทศมุสลิมที่เคร่งศาสนาประเทศหนึ่งที่มีการบังคับใช้กฎหมายชาริอะห์หรือกฎหมายทางศีลธรรมของศาสนาอิสลามที่ควบคุมความประพฤติของชาวมุสลิมในประเทศรวมไปถึงการปราบปรามกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลาม ซึ่งล่าสุดทางการบรูไนได้ประกาศข้อห้ามในการจัดการแสดงเชิดสิงโตช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนโดยจำกัดให้มีการแสดงเชิดสิงโตได้เพียง3วันคือวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 กุมภาพันธ์ และอนุญาตให้จัดการแสดงได้3ที่เท่านั้นคือวัดหอประชุมโรงเรียนและบ้านของชาวบรูไนเชื้อสายจีนและได้กำหนดให้การแสดงหยุดพักชั่วคราวในระหว่างพิธีละหมาดอีกทั้งยังห้ามมิให้ผู้ที่ไม่มีเชื้อสายจีนร่วมการแสดงดังกล่าวอีกด้วย ข้อห้ามที่ออกมานี้ถือว่าเข้มงวดมากสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่มักจะเต็มไปด้วยสีสันของการแสดงเชิดสิงโตและขบวนพาเหรดแม้แต่ประเทศมุสลิมเพื่อนบ้านที่มีชาวจีนเป็นชนกลุ่มน้อยอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซีย ก็ยังไม่มีการออกกฎที่เข้มงวดเท่านี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของบรูไนที่มีการประกาศห้ามทำกิจกรรมศาสนาอื่นเพราะสิ้นปีที่ผ่านมาได้มีการประกาศห้ามประชาชนเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสซึ่งกฎข้อนี้จะมีผลบังคับใช้ต่อในอนาคตเท่ากับว่าประชาชนในประเทศบรูไนจะไม่สามารถจัดงานฉลองวันคริสต์มาสได้อีก แม้การออกมาตรการปราบปรามช่วงเทศกาลตรุษจีนจะดูเป็นเรื่องใหญ่โตในสายตาคนนอกแต่การควบคุมกิจกรรมทางศาสนาไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับบรูไนที่มีประชากรกว่า 70% นับถือศาสนาอิสลามและดูเหมือนว่าการควบคุมดังกล่าวจะยิ่งเข้มงวดมากขึ้นหลังจากรัฐบาลประกาศใช้กฎหมายชาริอะห์อย่างเคร่งครัดทั่วประเทศเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2557 ซึ่งกฎหมายดังกล่าวควบคุมการแสดงออกทางศาสนาในรูปแบบต่างๆ
但是那个时候，父母就是让你Korean Islamic religious leader at the age of 19,
ตั้งแต่ การเรียนการ สอน ไปจนถึงการเผยแพร่ศาสนา
more than 20 years ago.
ผู้ที่ละเมิดข้อ
Guo Dongping has only in recent years realized 也不知道清真寺里面有
บังคับ ก็จะถูกลงโทษโดยการจ่ายค่าปรับเป็นเงินสูงถึง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ
女然后尤其是真的
หรือประมาณ
非常尊重，知道中国从 of Chinese female Imam tradition.
650,000 บาท และอาจ ต้องโทษจำ คุกถึง 5 ปี
Yet she doesn't believe Islam discriminates against women.
หรือทั้งจำทั้งปรับ การใช้กฎหมายนี้สะท้อนถึงความเคร่งศาสนาของประเทศบรูไนที่ไม่ต้องการให้ชาวมุสลิมหลงไหลไปกับพิธีการเฉลิมฉลองที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม เพราะอาจทำให้มีผลต่อความศรัทธาของชาวมุสลิมในประเทศได้ แม้มาตรการดังกล่าวของรัฐบาลบรูไนจะเปรียบได้กับสำนวนที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ แต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนว่าการออกข้อห้ามต่างๆเกี่ยวกับศาสนาอื่นจะทำให้ภาพลักษณ์ของบรูไนติดลบในสายตาชาวโลก แม้แต่ประชาชนที่เป็นชาวมุสลิมเองก็ออกมาโต้ว่าศรัทธาของพวกเขาที่มีต่อศาสนาอิสลามนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าสิ่งล่อลวงใจอย่างต้นคริสต์มาสหรือการเชิดสิงโตจะมาทำลายได้
พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาชมเรื่องราวที่เป็นสีสันกันครับ